อีกหนึ่งของการพัฒนาประสิทธิภาพการศึกษานะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตจัดงานวันเกียรติยศอาชีวศึกษาเป็นหนึ่งส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีทักษะวิชาชีพและภาวะความเป็นผู้นำครับ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนายสมปราดปราบสงครามปลัดจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวแสดงความยินดีกับนักเรียนนักศึกษาและคณะครูที่สร้างชื่อเสียงและคุณประโยชน์ให้กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาในงานวันเกียรติยศอาชีวศึกษาเป็นหนึ่งโดยมีนายวิทยาเกตชูผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตและผู้แทนผู้ปกครองร่วมแสดงความยินดีนะครับโดยท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตกล่าวว่าทางวิทยาลัยเป็นวิทยาลัยอันดับหนึ่งของภาคใต้ที่ส่งเสริมทั้งการเรียนและกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษามาโดยตลอดนะครับทำให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตได้รับรางวัลทั้งระดับจังหวัดระดับภาคและระดับชาติพร้อมพัฒนาสังคมภายใต้การบริหารรูปแบบ อาร์ ภูเก็ตโมเดลครับ
นอกจากนี้ครับยังมีโครงการสอบมาตรฐานวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสองสาขาวิชาอาหารและโภชนาการในการบริหารอาหารในการบริการอาหารแบบโต๊ะจีนการจากคณะกรรมการการประเมินผู้ทรงคุณวุฒิด้านอาหารของโรงแรมแล้วก็มีจากสถานศึกษาภายนอกร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินในครั้งนี้ด้วย